นะครับ ในตอนที่แล้วนะครับผมแนะนำให้พวกเราเนี่ยตั้ง การทำงานของกล้องนะครับทั้งตัว setup ส่วนของการทำงานของกล้องเอง แล้วก็ส่วนที่เกี่ยวกับการถ่ายรูปนะครับแล้วก็สอนให้เราใช้ ตั้งโปรแกรมอัตโนมัติต่างๆ ซึ่งมีอยู่ 2 หมวดนะครับคือหมวดโปรแกรมถ่ายรูปกับโปรแกรมที่เป็นส่วนที่เป็น Filter Effect นะครับวันนี้เนี่ยเราจะมาดูกันว่าในระบบอัตโนมัติเนี่ยนะครับซึ่งเบ็ดเสร็จแล้วเนี่ยมีให้เลือกอยู่ประมาณ 15 รูปแบบเนี่ย โหมดไหนใช้อะไรยังไง แล้วได้ภาพสวยขนาดไหนนะครับรับรองว่า โปรแกรมแต่ละอันที่กล้องเนี่ยเซตให้มาเนี่ยครับได้ภาพไม่แพ้มืออาชีพทีเดียว เราไปดูกันเลยทีละโปรแกรมเลยครับ เราจะเข้าสู่ระบบโปรแกรมถ่ายภาพอัตโนมัติได้อย่างไรนะครับสำหรับ Fuji X-T10 เนี่ยเราจะสวิตช์ปุ่มด้านบนนี้นะครับมาที่คำว่า Auto ท่านี้เองครับเราก็จะเข้าสู่ระบบโปรแกรม Auto เรียบร้อย แต่ว่าเราสามารถที่จะเลือก โปรแกรมถ่ายภาพเนี่ยตามลักษณะของภาพได้ เราจะเลือกที่ไหนครับที่วงแหวนด้านหลังของกล้อง มีอะไรให้เราเลือกบ้างนะครับ Advanced SR Auto ระบบนี้เนี่ยตัวกล้องนะครับเขาจะจับวัตถุแล้วก็วิเคราะห์ให้อัตโนมัติว่า ภาพที่เราถ่ายเนี่ยเป็นภาพชนิดไหน แล้วจะเลือกโปรแกรมอันนั้นขึ้นมาให้เราใช้นะครับ ซึ่งเรามีหน้าที่สังเกตว่าโปรแกรมที่กล้องเลือกมาให้เนี่ยมันใช่กับภาพที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเลือกได้ตรงนะครับ ไม่ค่อยมีปัญหาอะไร ต่อมาคือโปรแกรมถ่ายภาพ Portrait โปรแกรมนี้เนี่ยจะสำหรับการถ่ายภาพบุคคลคำว่าภาพบุคคลเนี่ยคือบุคคลครึ่งตัวหรือเต็มตัวนะครับ แต่ไม่ใช่ภาพหมู่นะครับ เป็นเต็มหน้าอะไรพวกนี้ตัวโปรแกรมเนี่ยจะเลือกระบบ วัดแสงระบบโฟกัส แล้วก็สีของภาพนะครับ รวมทั้งความคมชัดค่าพารามิเตอร์ต่างๆเนี่ยให้เหมาะกับการถ่ายภาพคน สีจะนุ่มนวลภาพจะไม่คมแข็งมาก แล้วก็ระบบโฟกัสก็จะเปิดพวก Face Detection อะไรขึ้นมาให้เราใช้ ต่อมา Portrait Enhancer จะเป็นการถ่ายภาพบุคคลเหมือนกัน แต่เน้นสีผิวที่เนียนเรียบ แนวเซลฟี่ แนวฟุ้งฟริ้ง สีอาจจะนุ่มสักหน่อยหนึ่งนะครับ สีจะถูกการปรับแต่งให้เน้นสีผิวเป็นหลัก เพราะฉะนั้นเนี่ยภาพนี้คือเน้นผิวหน้าเลยนะครับ ไม่เน้นทิวทัศน์ภายนอก ต่อมาคือระบบถ่ายภาพ landscape นะครับ เวลาเราไปถ่ายวิวรวมทั้งภาพหมู่ด้วยนะครับ ก็แนะนำให้ใช้ระบบนี้ตั้งไปที่ landscape นะภาพก็จะคมสีจัดจ้านนะ ต่อมา คือระบบสปอร์ต ระบบนี้สำหรับถ่ายภาพเคลื่อนไหวต่างๆ เช่น ภาพคนวิ่ง ภาพเด็กวิ่ง ภาพรถวิ่งอะไรต่างๆ กล้องก็จะเลือกความเร็วชัตเตอร์สูงไว้ให้เราเป็นหลัก แล้วก็โฟกัสจะเป็นโฟกัสต่อเนื่องสำหรับถ่ายภาพเคลื่อนไหวโดยเฉพาะเลย ระบบถ่ายภาพกลางคืน อันนี้สำหรับการถ่ายภาพทิวทัศน์ตอนกลางคืน กล้องก็จะตั้งความไวแสงสูงให้นะครับ ระบบกันสั่นจะทำงาน แต่ว่าอันนี้ไม่จำเป็นต้องใช้ขาตั้งนะครับ คือเป็นระบบที่ยังไม่ support ขาตั้ง ก็จะเน้นความไวแสงสูงกับชัตเตอร์สูงให้เรา ต่อมาคือ Night Tripod จะเป็นระบบถ่ายภาพกลางคืนที่เราใช้ขาตั้งด้วยนะครับ ก็จะไปยกเลิกระบบกันสั่น ใช้ ISO ต่ำให้เรานะครับ เพื่อให้ภาพมีคุณภาพสูงสุด Firework ก็คือโหมดที่ถ่ายภาพไฟประดับพลุไฟกลางคืนต่างๆ จะให้ภาพมืดๆหน่อยนะครับ เพื่อเน้นในส่วนสว่างของภาพ สีสันก็จะจัดจ้านดึงรายละเอียดส่วนมืดขึ้นมานะครับ ระบบ Sunset ถ่ายภาพพระอาทิตย์ตก ก็จะสำหรับถ่ายภาพพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ขึ้นที่เป็นแนว silhouette คำว่า silhouette คือพระอาทิตย์ท้องฟ้าจะสว่างพอดีนะครับ ส่วนที่เหลือเนี่ยมันจะกลายเป็นเงามืดขึ้นมา อย่าไปเลือกโหมดนี้ถ่ายภาพคนตอนพระอาทิตย์ตกนะครับ เพราะจะได้คนไม่เห็นหน้าเลยจะเป็นเงาดำ โหมด Snow คือโหมดที่เอาไว้ถ่ายภาพที่มีวัตถุขาวเยอะๆ ถ่ายภาพที่มีหิมะเยอะๆ ซึ่งปกติเวลาถ้าเราไม่เลือกโหมดนี้เนี่ยมีแนวโน้มว่าภาพมันจะมืดไปนะครับ เราก็จะเข้ามาที่โหมด Snow กล้องก็จะเลือกปรับแสงให้สว่างนะครับ ให้ขาวสีขาวของหิมะเนี่ยเป็นสีขาวหิมะสวย เวลาถ่ายภาพแนว high key อะไรก็เลือกโหมดนี้ได้นะครับ Beach คือชายหาดทะเลนะครับ เวลาไปเที่ยวทะเลเลือกโหมดนี้ได้เลย ก็จะเน้นสีสันจัดจ้านนิดนึง แล้วเวลาถ่ายย้อนแสงก็จะไม่มืดมากนะครับ Underwater คือโหมดถ่ายภาพใต้น้ำนะครับ เวลาใส่ housing ลงไป หรือว่าถ่ายในตู้ปลานะครับ ภาพมันจะออกฟ้าๆนิดนึง โหมดนี้ก็จะแก้ white balance ก็จะเน้นแก้สีฟ้าให้ ปาร์ตี้นะครับ ถ่าย งานเลี้ยงกลางคืน ภาพแต่งงาน งานอีเวนต์ต่างๆ ก็มาเลือกที่โหมดนี้ครับ Flower ก็คือ close up คือโหมดการถ่ายภาพระยะใกล้ โฟกัสก็จะเน้นใกล้แล้วก็คุม depth เพื่อให้มีความชัดลึกที่พอเหมาะ เวลาถ่ายภาพระยะใกล้ภาพมด ภาพแมลง ภาพดอกไม้ ภาพอาหารใกล้ๆ อะไรพวกนี้เน้นใช้โหมดนี้เลยครับ ต่อมา Text เป็น โหมดที่เราเอาไว้ถ่าย Copy พวกตัวอักษร พวกภาพที่ต้องการ contrast สูงนะครับ ก็จะปรับให้ภาพมี contrast สูงนิดนึง ส่วนขาวก็จะเคลียร์ขึ้น กล้อง X-T10 นะครับ มีฟิลเตอร์ที่เป็นลูกเล่นพิเศษให้ อยู่ในโหมดของ Advanced Filter นะครับ ที่ปุ่มด้านบนตัวนี้ก็ ADV 1 กับ ADV 2 นะครับ พอเข้ามาที่ Advanced Filter เราจะปรับได้ยังไงก็กดปุ่มด้านบนนะฮะแล้วก็ไล่ขึ้นมาคำอธิบายของการทำงานของโหมดเนี่ยจะขึ้นอยู่หน้าจอเลย เช่น Toy Camera เนี่ยจะทำให้ขอบมืดนะครับกลางสว่าง จะได้ภาพคล้ายๆกล้องเด็กเล่นนะครับ กล้องพวกโลโม่ต่างๆ Miniature นะครับจะปรับด้านบนกับด้านล่างให้เบลอนะครับ ตรงกลางชัด Pop Color ก็เน้นสีจัด สีก็จะเด้งขึ้นมาเลย ถ่ายภาพทิวทัศน์ หรือถ่ายภาพคนบางทีก็ดูสนุกดีนะครับ ภาพ High Key สำหรับถ่ายภาพที่มีส่วนสว่างเยอะ ส่วนภาพ Low Key ก็จะถ่ายภาพที่มีส่วนมืดค่อนข้างเยอะนะครับ Dynamic Tone ก็ปรับสีให้จัดจ้านนะครับ contrast สูง Soft Focus เอาไว้ให้ภาพดูนุ่มนวลเหมือนเราใส่ filter soft สำหรับเวลาเราถ่ายภาพคนครับ Partial Color เนี่ยจะเป็นการดึงสีอื่นนะครับออกไปทั้งหมด ยกเว้นแต่สีที่เราเลือกไว้ เช่นอันนี้นะครับ จะเหลือแต่สีแดง อันนี้เหลือไว้เฉพาะสีส้มสีอื่นเอาออกหมด อันนี้สีเหลืองนะครับ เอาไว้สีเหลืองสีอื่นเอาออกหมด อันนี้สีเขียวนะครับ เอาสีเขียวไว้นะฮะสังเกตใบไม้ด้านหลังจะอยู่นะครับ สีอื่นเอาออกหมดเลย อันนี้เอาเฉพาะ blue ไว้นะครับ partial color blue และสุดท้ายนะครับ partial color purple purple คือสีม่วงนะครับ ก็จะเอาสีม่วงไว้สีอื่นจะกลายเป็นขาวดำหมด อันนี้คือ filter effect นะฮะซึ่งเวลาเราอยู่ในโหมด filter effect นะครับ ถ้าภาพมืดหรือสว่างไปเนี่ย เราสามารถหมุนปุ่มชดเชยแสงช่วยได้นะครับ แต่ว่าเราต้องอยู่ที่โหมด auto นะครับ ภาพมันมืดหรือสว่างไป อันนี้เราสามารถหมุนปุ่มชดเชยแสงได้ ดูจากจอภาพได้เลยในโหมดโปรแกรม Advanced SR Auto ก็เหมือนกันนะครับ เราก็สามารถที่จะชดเชยแสงได้ อยากให้มืดหรือสว่างนะฮะ อันนี้เป็นเรื่องง่ายเลยเวลาเราถ่ายรูปก็คือดูจากหน้าจอเป็นหลัก ว่าภาพมันมืดไปสว่างไป แล้วก็หมุนปุ่มชดเชยแสงตัวนี้นะครับ มันจะปรับภาพให้เราแล้วก็ได้ภาพที่เห็นตามนี้เลย ตัว Advanced Filter นะครับ จะใช้ร่วมกับโหมดโปรแกรม SR Auto ก็ได้ หรือจะใช้ร่วมกับโหมด Manual Aperture Priority หรือ Shutter Priority ต่างๆ ได้หมดนะครับ ถ้าเอาง่ายๆก็คือเราใช้ โปรแกรม Advanced SR Auto นะฮะ ร่วมกับตัว Advanced Filter ก็จะถ่ายได้รวดเร็วแล้วก็ไม่ยุ่งยากสนุกสนานด้วย เป็นไงครับ ระบบโปรแกรมอัตโนมัติที่มีให้เลือกใช้ตั้งเยอะแยะ ครอบคลุมการถ่ายภาพทุกอย่างของเราเลยนะครับ ก็ตัว โปรแกรมเนี่ยก็จะถูกเซตระบบวัดแสง ระบบโฟกัส ความเร็วชัตเตอร์ แล้วก็ช่องรับแสงให้เหมาะกับการถ่ายภาพประเภทต่างๆ ครบเกือบทุกรูปแบบที่เราต้องมีขายกันเลยทีเดียวนะเพราะฉะนั้นเนี่ย ถึงเราจะถ่ายรูปไม่ค่อยเก่งนะครับ หรือว่ายังไม่ชำนาญเนี่ยแค่เราเลือกระบบถ่ายภาพให้ตรงกับที่เราต้องการใช้เท่านั้นเองเราก็จะได้รูปสวยๆอย่างที่ มืออาชีพเขาได้กันนะครับ ที่เหลือก็ขึ้นกับการจัด composition หรือองค์ประกอบของเราเท่านั้นเอง ตอนหน้าไปเจอกันครับว่าเราจะ เลือกเลนส์ใช้งานกันยังไงนะครับ เลนส์มีสารพัดแบบเลือกยังไงให้เหมาะสมนะครับ